คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร
ครับก็ วันนี้ก็เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งนะครับวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นประจำทุกๆปีนะครับคุ้มขันโตกของเราก็จะจัดงาน จุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระองค์ท่าน นะครับวันนี้ก็ได้มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรให้แก่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา ทุกคนนะครับและในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานี้กับผมในนามของผู้บริหารของคุ้มขันโตกขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาลให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยพลานามัยแข็งแรง พระชนมายุยิ่งยืนนานนะครับทรงพระเกษมสำราญ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนานเทินครับ
จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป